ได้เยอะเปล่า โอ้แมงกะพรุนอย่างเดียวแหละ
ใช่ครับผู้ช่วยเยอะ
อ่า
แข็งไหมเหรอ
ถึงนี่แล้วแหละเดี๋ยวถึงถึงไปเดี๋ยวมีแกลลอนมีแกลลอน
อ่า นี่อะไรเนี่ย
ซื้อน้ำแข็งมาใส่ไหมพาไหม
กุ้งด้วย
จะได้ไม่มีแดด
ปลาลิ้นหมา
อันนี้หมา
นี่อะไรไอ้กุเลาไอ้จวดไอ้กด นี่มาหาปลาหรือมาหากระพุน
เอาแมงกะพรุนโอ้โหตายตายตาย
ขันนะดินะ
ครับ เช้าผมไปที่นึงแล้วปลา
เหรอ
ได้เช้าเนี่ย
ก็กินถังอะไรเจ้า
อืมแมงกะพรุนทั้งนั้นเลยนะ
คุณเยอะ
อืม โอ้เดี๋ยวโหลดแอปแป๊บ <laughs> นี่ปลาอะไรมั่งเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่เยอะนะ ขับแมคโคร
น้องใครเขาเรียกเรียกปากมันนะถ่ายแบงค์ลูกเขาเรียกอะไรกันเรียกกดเตย
แกผ้าเลย อืม
เรียกพูดพูดก่อน
เมื่อก่อนเอาคนดำมาบอกกดเตยนี่ใส่ยิบพายเลย
แล้วเรียกแล้วแล้ว
จะไปมาทางนี้หมดถ้าน้ำหลง แห้งอ่ะ
แล้วสดเนี่ยไปทำอะไรกินอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็ไปทอดแกง
นี่น้ำเอ่อที่ชาวบ้านเขาหาปลาเนี่ยเขาเรียกเป็นปรากฏการณ์อะไร น้ำเบียด
นับกันครับ
น้ำกันใช่ไหมเออแล้วชาวบ้านเขามาทำอะไรกันตรงนี้
มาล่าปลาพี่ปกติเลย
อืม แล้ววันนี้ที่เราได้มีปลาอะไรบ้าง
มีพวกปลากุเลาครับมี มีเรือมีกุ้งมันได้กันข้างนอกครับยังไม่เข้าฝั่ง
อืม
มีมีได้กันนิดหน่อย
ครับเจอแมงกะพรุนไหม
เพียบเลยครับ
เอออย่างนี้อยากฝากเตือนเอ่อคนที่จะมาหาปลาหลังจากนี้ว่ายังไง
ใช่ ระวังครับแต่งตัวใส่กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวครับ